สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอแกงเลียงผักรวมกุ้งสดกันค่ะ ซื้อผักช่วงน้ำท่วมจะแพงมากๆ และจะได้ผักไม่ค่อยสวยเลยนะคะ ส่วนประกอบในการทำแกงเลียงผักรวมกุ้งสดมีดังนี้ค่ะ ฟักทองให้เลือกฟักทองแก่จัดก้ามหนาๆไว้ก่อนค่ะ ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดอ่อน บวบเราจะใช้สองอย่างเลยนะคะ มีบวบหอม เห็ดฟาง เห็ดก็จะใช้สองอย่างค่ะ เห็ดออรินจิ บวบเหลี่ยม ผักตำลึง ใบแมงลัก ผักทุกอย่างเราจะนำมาล้างทำความสะอาดไว้ก่อนนะคะ เมื่อล้างทำความสะอาดผักทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราจะนำมาเด็ดและนำมาหั่นเตรียมให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ฟักทองก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ ส่วนบวบสองอย่างทั้งบวบเหลี่ยมและบวบหอมก็จะนำมาหั่นไว้ค่ะ เห็ดทั้งสองอย่างทั้งเห็ดออรินจิและเห็ดฟางก็หั่นเตรียมไว้ค่ะ ส่วนข้าวโพดอ่อนก็หั่นเฉียงนะคะ และข้าวโพดหวานก็นำมาฝานเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ส่วนผักตำลึงนำมาเด็ดยอดเลือกใบอ่อนๆ และใบแมงลักก็นำมาเด็ดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนกุ้งสดก็นำมาปอกเปลือก ล้างน้ำทำความสะอาดผ่าหลังให้เรียบร้อยนะคะ กุ้งแห้งและปลาย่างนำไปตำเตรียมไว้ให้พร้อมค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมเครื่องน้ำพริกแกงเลียงกันนะคะ เครื่องน้ำพริกแกงเลียงส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ พริกขี้หนูแห้ง และพริกขี้หนูสดเขียวแดงค่ะ หากท่านใดไม่ชอบเผ็ดหรือทานเผ็ดไม่ได้ ก็ลดปริมาณพริกลงไปนะคะ กระชายนำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ตำละเอียดเร็วขึ้น ส่วนหอมแดงก็นำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันค่ะ กะปิเอาไว้ใส่ตอนที่ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ เกลือป่นจะเอาไว้ใส่ตอนที่เริ่มตำเครื่องแกงนะคะ ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพริกไทยเม็ดค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่เราจะใช้มีแค่สองอย่าง คือน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บค่ะ จะมาเริ่มตำเครื่องน้ำพริกแกงเลียงกันเลยนะคะ นำเกลือป่นใส่ก้นครกหนึ่งช้อนชา แล้วนำพริกไทยเม็ดใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ โขลกให้ละเอียด เมื่อละเอียดดีแล้ว ให้นำพริกขี้หนูแห้งใส่ลงไปตำเลยค่ะ ตำพริกขี้หนูแห้งให้พอแหลกๆ หลังจากนั้นให้นำพริกขี้หนูสดทั้งเม็ดเขียวและเม็ดแดงลงไปตำรวมเลยค่ะ หลังจากที่ตำพริกเสร็จแล้ว ให้นำหอมแดงที่เราซอยไว้ใส่ลงไปตำรวมได้เลย ตำให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้ว จึงนำกระชายที่เราซอยไว้ใส่ลงไปตำให้แหลกค่ะ เมื่อตำทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ให้นำกุ้งแห้งที่เราตำไว้ใส่ลงไป ตำส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อพริกกับกุ้งแห้งตำเข้ากันดีแล้ว จึงนำปลาย่างที่เราตำไว้ใส่ลงไปตำรวมได้เลย เมื่อตำทุกอย่างเข้ากันดีหมดแล้ว ให้ใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ให้ตำต่ออีกสักครู่ หลังจากที่ตำทุกอย่างเข้ากันดีหมดแล้ว ให้ตักใส่จานรอพักไว้ ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำแกงเลียงกันเลยค่ะ นำน้ำใส่หม้อเกือบครึ่งหม้อ ตั้งเตาเปิดไฟแรง ตั้งรอจนน้ำเดือด จึงนำพริกแกงเลียงใส่ลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่พริกแกงลงไปแล้ว คนให้ทั่ว แล้วทิ้งไว้สักครู่ รอจนเดือด ให้นำฟักทองใส่ลงไป เราต้องใส่ฟักทองก่อนนะคะ เพราะฟักทองเป็นผักที่สุกยากกว่าผักอื่น หลังจากที่ใส่ฟักทองลงไปแล้ว คนไปมาให้ทั่ว แล้วจึงนำข้าวโพดหวานที่ฝานไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วตั้งทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราจะมาเริ่มปรุงรสชาติในขั้นตอนนี้กันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป และใส่น้ำปลาตามลงไปค่ะ เราจะปรุงส่วนผสมตรงนี้ให้รสชาติให้ได้ก่อนนะคะ เมื่อใส่ส่วนผสมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คนไปทั่วๆ แล้วลองชิมรสชาติดู ให้รสชาติออกเค็มนำ และมีหวานนิดๆก็พอนะคะ จะไม่ใส่น้ำตาลปี๊บเยอะ เพราะความหวานจะออกมาจากผักอีกค่ะ ให้หมั่นซ้อนฟองที่ลอยหน้าอยู่ออกด้วยค่ะ ตอนนี้ฟักทองกับข้าวโพดหวานก็เริ่มสุกแล้ว จะนำบวบทั้งสองอย่างคือบวบเหลี่ยมและบวบหอมใส่ลงไป และใส่เห็ดทั้งสองอย่างตามลงไป คือเห็ดออรินจิและเห็ดฟาง คนผักให้กระจายไปทั่วๆหม้อ แล้วทิ้งไว้สักครู่ รอจนผักใกล้สุก แล้วจึงนำข้าวโพดอ่อนใส่ตามลงไปค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ตั้งทิ้งไว้อีกสักครู่ รอจนให้น้ำเดือด ตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้ว ให้นำกุ้งสดใส่ลงไป กดกดกุ้งให้จม แล้วจึงนำผักตำลึง ใบแมงลักใส่ลงไป และปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเมนูแกงเลียงผักรวมกุ้งสดแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ ขอทุกๆท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ